จากเรื่องของบุญจากเรื่องของวัดนะฮะเอาเรื่องของหัตถศิลป์หัตถกรรมศิลปวัฒนธรรมไทยมาฝากท่านผู้ชมกันหน่อยนะฮะกิจกรรมนี้ครับท่านผู้ชมศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
Concept สองพันยี่สิบสาม Today Life with บี ซี จี นะครับภายใต้โครงการพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์เพื่อต่อยอดเชิงพาณิชย์หรือศักดิ์สิทธิ์ Concept เนี่ย คือโครงการเนี่ยท่านผู้ชมฮะเขาจะเล่าเรื่องราวกระบวนการโครงการที่ร่วมกันพัฒนาโดยนักออกแบบและผู้ผลิตแล้วก็เชิญชวนไปชมผลงานปลายทางด้วยนะครับเดี๋ยวจะไปจัดเป็นงานนิทรรศการในงาน Craft Bangkok ที่ไบเทคบางนานะครับโดยสถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทยองค์การมหาชนหรือสสทเนี่ยเขาจัดโครงการพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์เพื่อต่อยอดเชิงพาณิชย์อย่างที่ผมบอกไปนะฮะที่เขาเรียกศักดิ์สิทธิ์ Concept สองพันยี่สิบสามเนี่ยนะฮะเพื่อเปิดโอกาสให้บุคคลที่มีความสามารถด้านการออกแบบผลิตภัณฑ์ศิลปหัตถกรรมได้นำเสนอแนวคิดการสร้างสรรค์ผลงานศิลปหัตถกรรมไทยโดยมีการทำงานร่วมกันครับระหว่างผู้ผลิตงานศิลปหัตถกรรมกับนักออกแบบคือทำงานด้วยกันคนผลิตกับคนดีไซน์นะครับท่านผู้ชมดำเนินการออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์ศิลปหัตถกรรมไทยและบรรจุภัณฑ์ด้วยนะแนวคิดคือ Today Life with บี ซี จี กลุ่มนักออกแบบผู้ที่จะมาเป็นที่ปรึกษาร่วมกับผู้ผลิตงานศิลป์พัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์มีทั้งหมดสิบท่านนะครับทุกท่านนี่มีศักยภาพความพร้อมแล้วก็มีดีกรีระดับประเทศหลากหลายสไตล์เลยครับนำทัพนักออกแบบสายงานคราฟต์นะครับโดยดรกรกฎอารมณ์ดีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธาตรีเมืองแก้วอาจารย์วิษณุไทยแท้และอาจารย์วิวัฒน์แซ่ลีนี่โอ้โหเห็นไหมฮะแต่ละท่าน
ค่ะ
ยังมีสายงานผ้าและแฟชั่นด้วยนะครับคุณธีระฉันทสวัสดิ์คุณเอกทองประเสริฐอาจารย์ปฏิพัฒน์ชัยวิเทศนะฮะแล้วก็อาจารย์ดรสุภาวินีจรุงเกียรติกุลนะครับยังมีสายงานเครื่องประดับด้วยนะครับอาจารย์พลัดจีระพุทธินันท์นี่นะฮะแล้วก็ปิดท้ายด้วยงานไม้นี่สำหรับใครชื่นชอบงานไม้เพราะว่าจริงๆช่างฝีมือเรา ฝีมือดีนะฮะ
ค่ะ
นะฮะงานไม้เนี่ยก็จะมีคุณอมรเทพคัชชานนท์แบรนด์อาโมอาเต้นะฮะโดยอมรเทพคัชชานนท์ครับจากผลงานที่เป็นที่ประจักษ์ของนักออกแบบทุกท่านแล้วเนี่ยนะฮะจึงขอเชิญชวนบุคคลใครที่สนใจท่านผู้ชมฮะงานศิลปะหัตถกรรมของไทยเนี่ยไปดูได้เลยนะครับเป็นผลงานที่เสร็จและเป็นปลายทางของการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากโครงการจำนวนทั้งหมด สี่สิบ ผลงานนะครับและร่วมสนับสนุนอุดหนุนงานศิลปะหัตถกรรมไทยให้กับคนไทยได้ในงานนิทรรศการแสดงผลงาน Craft Bangkok สองพันยี่สิบสาม จัดขึ้นสัปดาห์หน้าครับท่านผู้ชมฮะที่ไบเทคบางนา ยี่สิบหกถึงสามสิบ กรกฎาคมนี้ครับ